วันนี้เราจะมาลักพาตัวแซลมอนกันนะครับฮ่าได้แล้ว <laughs> วันนี้มีมื้อเย็นกินแล้วเว้ย โยโลทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Filllykung กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะกลับมารีวิว mod อีกรอบหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ก่อนที่ผมจะเข้าเนื้อหารีวิว mod นะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับผมที่ให้ feedback ของผมมาตลอด1อาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้รู้แล้วนะครับว่ามีคนชอบและไม่ชอบ mod preview ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการตอบโจทย์ทั้งสองฝ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะอัพคลิป mod รีวิวและ preview สลับกันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็น mod รีวิวพรุ่งนี้ก็จะเป็น mod preview อีก mod หนึ่งนั่นเองนะครับหวังว่าจะตอบโจทย์ได้ให้กับท่านผู้ชมได้ทุกคนเลยนั่นเองนะครับผมเอาแล้วก็ตอน4โมงเย็นวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งอัพไปด้วยนั่นเองนะครับก็อย่าลืมติดตามเราชมกันด้วยนั่นเองนะครับผมไปเล่นอะไรสนุกๆกับเพื่อนมานั่นเองนะครับผมโอเคล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนชื่อ mod มันขนาดนี้แล้วนะครับมันก็ต้องมีเชือกมาให้พวกเราได้เล่นนั่นเองนะครับผมซึ่งอย่างแรกเลยที่ผมจะ present วันนี้นะครับก็คือ Golden Rope นะครับสำหรับเชือกทองอันนี้มันสามารถหยิบตัวของม็อบที่มันอยู่บนดินได้นั่นเองนะครับเฉพาะม็อบนะครับผมพวกแบบ monster ไม่ได้นะครับผมอย่างเช่นพวกหมูพวกไก่เนี่ยได้หมด วิธีการเล่นก็คือเดินเข้าไปกดคลิกขวาแล้วไอตัวของม็อบเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในเชือกแล้วนั่นเองทีนี้นะครับเวลาใช้เนี่ย durability มันจะค่อยๆลดเรื่อยๆนะครับถ้าเรายังฝืนเก็บมันไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราปล่อยนะครับมันก็จะมี cooldown นิดนึงแล้วก็เดี๋ยว durability มันจะค่อยๆกลับขึ้นมาใหม่อีกทีนึงนั่นเองนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเก็บตัวของม็อบเนี่ยไว้นานๆมากๆนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวไอตัวของม็อบเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาจากตัวของเชือกเองนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการให้ท่านผู้ชมเห็นภาพเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ตรงนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราข้ามมาอันที่2กันเลยดีกว่านะครับ Water Rope ก็คือตามชื่อเลยนะครับคำว่า water ก็แปลว่าน้ำเพราะฉะนั้นมันใช้กับสัตว์น้ำนั่นเองนะครับท่านผู้ชมวิธีการใช้ก็เหมือนเดิมครับเดินไปที่สัตว์น้ำที่คุณอยากเก็บตัวแล้วก็คลิกขวาแล้วคุณก็จะได้สัตว์น้ำมาแล้วทีนี้เวลาปล่อยบนบกก็ได้นะครับผมหรือจะปล่อยในน้ำก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเคครับต่อไปอันที่3 Hostile Rope นะครับ Hostile เนี่ยเก็บความรู้นะครับคำว่า Hostile มันถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นแปลว่าสิ่งที่อันตรายนั่นเองนะผมก็คือไม่เป็นมิตรนั่นแหละครับก็อย่างเช่นพวกแบบ monster ซอมบี้ skeleton หรือ spider เนี่ยก็ถือว่าเป็น hostile นะครับวิธีการใช้ก็เหมือนเดิมครับกดคลิกไปปุ๊บลักพาตัวเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมปล่อยก็ปล่อยที่เดิมได้นะครับแต่ว่าทีนี้ผมอยากปล่อยมาลงน้ำอ่ะปล่อยทำโทษนะครับทำโทษ spider ของเรานะครับผมโอเคต่อไป Emerald Rope นะครับ Emerald Rope นะครับก็วิธีการจำก็ไม่ยากนะครับผมเพราะว่าสิ่งเดียวที่เราใช้ Emerald ได้ในตัวของ Minecraft นะครับก็คือตัวของ Villager นั่นเองทีนี้นะครับถ้าสมมติว่าของ Villager เนี่ยเรากดคลิกขวาเฉยๆไม่ต้องกด Shift นะครับกดคลิกขวาเฉยๆมันจะเข้ามาในตัวเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปเสียเวลากด Shift แล้วคลิกขวานะครับผม โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับตัวของ Diamond Rope นะครับสำหรับ Diamond Rope เนี่ยอันนี้มันจะโกงหน่อยนะครับผมสามารถเก็บตัวของไอ้ม็อบนะครับม็อบเป็นปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นในน้ำหรือว่าบนบกก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์เดี๋ยวผมจะลองเก็บม็อบให้ดูเลยนะครับผมอ่ะ villager ไม่ได้นะครับอุ้ยโอเคหมูมันออกมาพอดีเลยนี่เก็บเข้าไปอยู่นี้ต่อนะครับแล้วก็คุณสมบัติพิเศษของ Diamond Rope นะครับคือมันไม่มี durability นะครับคุณจะลักพาตัวนานขนาดไหนก็ได้นะครับ villager ตัวนี้ผมรำคาญว่ะเก็บเข้ามาในนี้ก่อนดีกว่านะครับผม โอเค ต่อนิดนึง ทีนี้เนี่ยไอตัวของ Diamond เนี่ยไม่มี durability ก็คือคุณจะใช้นานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันไม่สามารถเก็บพวกแบบไอ้ม็อบ hostile ได้นะครับ คือจะต้องเป็นแบบม็อบปกติเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมอ่ะอย่างเช่นอันนี้อ่ะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมอุ้ยไม่ปล่อยบนบก แล้วก็สุดท้ายอันนี้สร้างไม่ได้นะครับผมก็คือ creative rope นะครับ คุณสามารถเอาม็อบอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ เป็นหมู หรือเป็นปลาหรือ villager อะไรก็ได้นะครับ เข้าไปอยู่ในเชือกนี้แล้วก็มันไม่มี durability แล้วก็ cooldown เนี่ยเห็นไหมครับเวลากดคลิกนี่โอ้โหบอกเลยครับว่า ไวอย่างไวกันเลยทีเดียวนะครับผมที่จริงมันก็ cooldown ไวเท่ากันนั่นแหละครับ แต่ว่าเนี่ยมันไม่มีไอเรื่องของ durability แล้วก็ไม่มีเรื่องของข้อจำกัดเวลาใช้ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับตัวของ mod นี้นะครับ จริงๆเนื้อหาก็มีเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการ craft ก็สามารถเปิดดูได้ตาม NEI ได้ปกติเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้ถ้าท่านผู้ชมขี้เกียจไปดูวิธีการ craft ในตัวเกมผมก็ได้โชว์เมื่อกี้ให้แล้วนั่นเองนะครับผมอาจจะโชว์เร็วนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าที่จริงเนื้อหาก็มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็หมดไปเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับใครที่ชอบกติกาเดิมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนเผื่อเพื่อนๆอยากลักพาตัวม็อบก็จะได้ลักพาตัวได้อย่างสนุกขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สุดท้ายอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของคอมเมนต์นะครับก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับว่าแบบเอ้ยอยากเห็น mod อะไรเป็นพิเศษ หรือว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเป็นพิเศษ บอกกันได้นั่นเองนะครับผมก็นั่งที่จริงช่วงนี้ยังว่างอยู่นั่งไล่อ่านคอมเมนต์ได้อยู่ทุกวันอยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวผมก็คงขออำลากันไปเพียงเท่านี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกที่พรุ่งนี้9โมงเช้านะครับผมสำหรับ mod preview นะครับ โอเคไปละแล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ